Lakoi Dota 2 สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพิเศษมากๆนะชื่อซีรีส์ว่าโยนอย่างโปรนะเป็นชื่อที่ทุกคนในไลฟ์วันนั้นเนี่ยตั้งให้นะหลังจากเห็นลาก่อยเล่นเกมนี้จบนะครับ เกมที่กำลังจะเป็นไฮไลท์ลงมาหลังจากนี้เนี่ยก็เป็นขณะที่ลาก่อยไลฟ์เมื่อวันก่อนๆแล้วก็เปิดกล่องอันนี้เนี่ย TI 10 Collector's Cache เนี่ย15 อันเกลือยับนะฮะเกลือเกลี้ยงเลยนะครับไม่ได้แม้แต่ super rare นะครับ ultra rare นี่ไม่ต้องพูดถึงนะไม่ได้เลยนะครับ แต่เกมที่มาหลังจากนั้นแหละคือไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเกมนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างทุกคนถึงเรียกร้องให้ลงไฮไลท์และตั้งชื่อให้ว่าโยนอย่างก่อยด้วยไปดูกันครับ เกมนี้ต้อง Silver Edge แน่นอนปิด passive ได้หลายตัวมาก
รู้สึกไปเอาข้างล่างลงน้ำ
ไม่เป็นไร creep ดันมาอยู่ ไออีกตัวหนึ่งหายไปอ่ะ support อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ปักหน้าอยู่ล่างปักหน้าอยู่ล่าง
อ๋อเป็นเลน2แล้ว ไอ้ก้างปลานี่มันแอนิเมชันมันแบบทำให้ งงๆตอนแบบกะเรื่อง Attack Speed อยู่พอสมควรเลยนะไอ อาวุธเนี่ย นี่โคตรไกล มีไม้กวาดบวกกัน
มันเบลอ
อัพ3ทำได้อะไรเหรอ ก็ตีแรงขึ้นตีกระจายเยอะขึ้นครับเนี่ยมัน Battle Fury ได้อะ อัพ3ไว้3พอ เดี๋ยวทีมจะหาว่า ขี้ฟาร์ม ไปเหมือนกัน เอาไปตบเอาก้างปลาเฮ้ยข้ามากันทิมเบอร์ เฮ้ยมันมาว่ะลีเจียนมาว่ะสกายอัด skill มันดิสกายลาดสกายลาดไม่อัด skill อะไรเหรอ
ระยะไม่ถึง
อายะไม่ถึงใช่ไหมเข้าไปเลย ระยะถึงแล้ว
อะไร ปวดหัวเลย
ระยะไม่ถึงเข้าไปเลย
เมื่อกี้
เกมปัญหาพบเบิ่มโซฟ
ดีนะ
เอาอีกไหมสกายลาดเอาอยากระยะถึงปะ
มา
อยากระยะถึงปะ
ไม่พร้อมเมื่อกี้อติพร้อม
เฮ้ยทิมเบอร์สดอีกแล้วปะ
อะไรที่มันเธอซอย
ทิมเบอร์ทำไมนายสดอีกแล้วอ่ะ โอ้ยตายหมด ตายหมดอีกแล้วไม่น่าตามทิมเบอร์เลย เอาไปมังกี้ไอ้โทษนะไอ้ชิคเก้นต้นไม้ตกเหรอ ไอ้ถอนมาทำลายต้นไม้ได้เหรอ ขอโทษ
ทำได้
ขอโทษจริงๆไม่รู้ ไม่รู้จริงๆทำไมถอนมาทำลายต้นไม้อะ ไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนผมไม่ได้ตั้งใจ โทษทิมเบอร์ซอเนี่ยตัวดีเลยโสดชิบหายเลย มันไม่มีลาเวทมันไม่มีลาเวท
ไล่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 ได้ไล่ได้ไล่เลยไล่เลยไล่เลย
ฝั่งหน้ามันรอดอีกแล้วทำไมทีมเรา damage เวทก็เยอะแยะ ตามไปเอาสิอย่าให้มันบิงเอามันบิงไปแล้ว
อย่างนี้
<laughs> ไป
จะเลยนะ
เมื่อกี้คิงแม่งมีทีมว่าซอในทีม โคตรเศร้าอ่ะ
โยกได้หมดอะไอตัวพวกมันอะ
ถอยมาก็ได้นะรอแบ็คกิ้งบาร์ก็ได้ ยึดเอาโพสมันไว้ท่าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยเอ้ยเราซีเอาซีมิวชั่นเอาซีเอา
ไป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  อ้าว
สวยสวยมากสวยมากสวยมากมันต้องเล่นอย่างนี้แหละปักหน้าวาร์ปมาปักหน้าวาร์ปมาที่เอาโพสปักหน้าวาร์ปมาที่เอาโพสครับทุกคน มีเสาครับมีเสาครับ
เดี๋ยวเลือดหมด
ถอยได้ถอยครับ
ไป ได้เวลาถอยแล้วล่ะทุกคนไป ตัวใครตัวมันแล้วพอหนุ่มเอ้ย
วาร์ปล่างแล้วบาย ทันอย่างนี้ทัน
เมื่อกี้บอร์ดมันอยู่ตรงไหนอะ
สวย
เลนล่างเลนล่าง โอ้ยเอาซีอีกแล้ว
นะมันมีระเวท
มันบาย
นะลาเวทอะไรตอนนี้เนี่ย
ทิมเบอร์ไงมันเอาทิมเบอร์ไง
แล้วมันก็เอาได้ด้วย
ถอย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 มันบายมาหลายตัวอยู่นี่ใช่ปะ เอาเหรอทอสผมหาคลิปก็ได้เหรอ โทษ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 
ก็ใช่ไงก่อย
ไม่ช่ำไม่ช่ำ เข้าไป
แม่จริงไม่เจ็บ
มาน้ำหมดมาน้ำ
ไอ้เชี่ยมันหนีเก่งจังวะ
ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้โหทีมมันหนืดมากเลยทีมเนี้ย โคตรผิวอ่ะเออผิวจริงทีมมันผิวจริงยอมเลย จริงเราต่อได้อีกนะถ้ามังกี้มีอันตีอ่ะไม่มีอ่ะ
40 วิอ่ะ
เนี่ยวิลเลจชาโค support เอาไปถือไว้สักคนไป พักก่อนก็ได้พักก่อนเหนื่อยเหมือนกันแต่ไม่มีปักหน้าดีนะเอาจริง
อ้าว
ทิมเบอร์ซอมาไม่ทันอ่ะถอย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  โยนมันกลับมาสิก่อยคืออะไรวะฮะเอาเฮ้ยบิงผิดทาง ไอ้ไฮอ่านแชทก็เลยบิงผิดทาง
ปลอม
เฮ้ยมังกี้คิงโดนแยกจากคนอื่นระวังระวังไม่มี damage เลยตรงเนี้ย นั่นไง พูดจบตายเลย คือทีมมันเล่นแบบนี้เก่งมากเว้ยทีมมันจับเก่งมากๆเว้ยตั้งแต่ต้นเลยเว้ย ทีมมันไหลหมดแล้วทีมมันจะบวกทีมมันจะบวกทีมมันจะบวก กลับได้กลับเบาได้เบากลับได้กลับเบาได้เบา
เฮ้ย LC อยู่ข้างล่าง เฮ้ยปักหน้าเนี่ยปักหน้าเนี่ยปักหน้าเนี่ย
นี่มาแล้วปักหน้าเนี่ยมาแล้ว
แอ๊ะว้าป่ะว้าป่ะไปไหนจ้า
จะเอ๋จะเอ๋ กลับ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 กันกลับกันกลับกัน
กว่าจะได้แหลกหนึ่ง
กลับกันกลับกันกลับกัน
เบอร์
เฮ้ยรีบกดกีไปปะ เอาโดนดูเอลวะ เฮ้ยอะไรวะทำไมเราโดนมันเปิดตาหมดเลย เฮ้ยทำไมเสีย buyback หมดเลยวะเมื่อกี้อะไรเกิดอะไรขึ้นวะ
งงเลยเมื่อกี้มันว่า damage duel war มาหมดอะ
เมื่อกี้ support โดนอะไรอะ จังหวะที่ควรโยนคืออะไรอะเฮ้ยไม่เข้าใจควรโยนยังไงอะ ไม่ช่ำบอกแล้วไม่ช่ำโว้ย
ตีไทย support โดนหมดเลย ดีไว้ตกดีไว้ตกดีไว้ตก
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
มังกี้คิงใช้มังกี้คิงใช้เลย เอ็นแม่งเอ็นแม่งเอ็นมิดแม่งเลย วีดีวายเนี่ย
แล้ว
<laughs> เมกาได้เมกาได้ เฮ้ยแต่มังกี้ไม่แบ็คคิงบาร์นะระวังนะเล่นระวังหน่อยนะ
เมื่อกี้มันโดนซิลเวอร์เอทพอดีมันเลยตีไม่เคาน์เตอร์
แต่มา
โอวอมาหมดอะ
จังหวะที่ควรโยนคืออะไรอะ
ตลอดเลยอะ support โดน
โทษโทษเอ้ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย
อะไรครับพี่
โอ้ยคืออะไร
ดีวายอยู่กับมาดีวายอยู่กับมา กูโยนเทเตอร์ไปทำไมอะเมื่อกี้
อันที่สวยจริงเมื่อกี้
เก็บกดเรื่องโยนไทยจริงๆว่ะโทษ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 แม่งเห็นไทยอยู่แล้วแม่งโคตรอยากโยนเลย แล้วเมื่อกี้คิงกูไม่มีแบ็คคิงบาร์โคตรฮาเลย
ยอมโยนแต่ปวดหัว
เฮ้ยไม่จบยังไม่จบ60 กว่าวิเรามีการป้อมอยู่มันไม่ได้หรอก เฮ้ยวาร์ปที่เอาโพสวาร์ปที่เอาโพสมีคนกำลังมาลงที่เอาโพสไทนี่ไทนี่ลงอยู่ เอามานะเอามานะจะเอาดีวายนะ เออเอาดีวายมาเก็บ ยังไงเก็บแล้วเก็บแล้วได้ดีวายคืนแล้ว
เก็บเอฟ อ่ะถูกต้นดิ
จะไปไหนล่ะ
ขอแหลกหนึ่ง
ปักหน้าแรดปักหน้าแรด
ปักหน้าไปนะปักหน้าไป
ไม่สน จะเอาบ้าง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เราตีเร็วเราตีเร็ว สวย ระวังระวังท้ายไปแบ็คมังกี้ระวังนะ
รีบเลย
เตรียมว้าวกลับบ้านด้วยปักหน้ามันและแตกหมดแล้วปักหน้าและแตกหมดแล้วปักหน้าและแตกหมดแล้วบ้าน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  เฮ้ยมีคนกันบ้านแล้วมังกี้กับเราไฟไฟไฟ
ได้
สวย
โอ้ยฉิวเฉียดมากเลยอะเนี่ย
ว้ายไม่เด็ก ถอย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 
โอ้โทษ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  ถ้ามันเข้าบ้านมันมาเอ็นบ้านเราเราก็แตกนะเว้ยถ้ามันแข่งเราอะ
ต้องลุมต้องไป
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ปักหน้าเหรอเวลา
เมกาไปเมกาไปเมกาแล้วกลับไปกันก็ทัน
เรื่อย
เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้ไทนี่กันให้
ๆอุ้ยเกือบก่อยเกือบแล้วเกือบไม่ได้กลับบ้าน อ้าวนี่ไงคนไม่ได้กลับบ้านอยู่นี่นี่ ก็น่าจะได้กลับอยู่นะ
โอ้ยอบิสเบตไม่ถึง
ได้บอกว่า ไม่
เฮ้ยได้ไม่ตายไม่ตายเราสวนได้สวนได้ล่อมาล่อมากำลังวิ่งไป
โอ้โห เถื่อนเกิน นี่ป๊อปลาเวได้ลืมหนึ่งที
อะไรมึงล่ะไปดอนมึงอะไรมึงนะแหกเข้าบ้านมันเข้าบ้านมัน
ผมได้นาทีเว้ย กูแข่งซีรีส์อะไรอยู่เนี่ย
เอ็นแม่งเด้ทุบไอ้กิ๊กมาทุบทุบทุบ yes มันจะไม่ตื่นแล้วก็ โยนไทเตอร์เข้ามานี่อย่างแย่อะ อย่างแย่อะ โอเคทุกคน เราแยกย้าย แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากกด Subscribe ช่อง Lakoi Dota 2 และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ